ยังไม่เข้าอีกครับโอ้โหโดนปัดไปมือได้ชนเสาออกมาครับแต่บอลยังไม่พ้นอันตรายยังชุลมุนอยู่ที่หน้าประตูครับเพื่อนสุดท้ายแล้วครับโอ้เข้าไปแล้วครับลูกนี้ยิงบอลสะใจจริงๆครับ
เชียร์บอลไม่มันเลย
ท่านผู้ชมครับ
มันบังทาโร่เถอะครับอร่อยไม่มีไขมัน
เอาลูกนี้ไม่ล้ำหน้าครับตอนนี้คลึงไปคลึงมาครับพยายามจะหาช่องยิงประตูแต่แม้ดูเหมือนจะตันไปหมดแล้วครับไม่รู้จะแหวกไปไหนดีครับยังชุลมุนหน้าประตู
มันบังมันบัง เชียร์บอลไม่มันนะไม่มัน จำไว้
โอ้ยกองหลังแน่นไปหมดแล้วครับ
ทาโร่เถอะครับอร่อยไม่มีไขมัน
จะเข้าหรือเปล่าโค้งเสียบมุมเข้าไปแล้วครับลูกนี้สวยจริงๆครับโอ้โหครับเดี๋ยวเรามาดูภาพช้ากันอีกทีครับอู้หู
มันอยู่คนเดียวคนอื่นเขาเชียร์บอลไม่มันนะเพ
เต็มเต็ม มันจริงๆครับ
ทาโร่เถอะครับอร่อยไม่มีไขมัน
จะเข้าหรือเปล่าโค้งเสียบมุมเข้าไปแล้วครับลูกนี้สวยจริงๆครับโอ้โหครับเดี๋ยวเรามาดูภาพช้ากันอีกทีครับอู้หู เต็มเต็ม
เชียร์บอลไม่มันเลยมันบัง
มัน
ทาโร่เถอะครับอร่อยไม่มีไขมัน